เนี่ยไปทางนี้ก็นี่สำนักงานท่านกำนันตำบลบางครก คุณโยมวิโรจน์กำนันวิโรจน์อากรแก้ว หรือว่ากำนันแดงของเราโยมแม่จอดก่อนก็ได้นะมาตรงนี้ก่อน อาตมาทักหมดแล้วเรียกหมดคนที่นี่ไม่ที่นี่เพราะอาตมาไม่รู้จัก
ไปโมจิไปหยิบอีกไป ไปเอากล้วยหรืออะไรไปกับป้อไป
สาธุ
กล้วยลูกโอ้ยมันโดนง่าย
โยมถืออะไรต้องระวังนะโยมนะถ้ามันแย่งไปแล้วทางวัดช่วยอะไรโยมไม่ได้นะ แต่ไอ้ที่อุ้มแล้วมันไม่แย่งแน่นอนไอ้ที่อุ้มอยู่นะมันไม่แย่งแน่นอน ลูกสาวมานี่คุณโยมเจ้าขา เศรษฐีกระเป๋าใหญ่ตังเยอะนะเอวบางล่างน้อยมาทางนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปรถเก๋งสีดำเนี่ยมานี่ก่อนนะมาสร้างกระเบื้องหลวงพ่อทองกันก่อน มาเชื่อพระเด้อ พระบอกสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเพราะเรายังขาดกระเบื้องมุง เครื่องมุงเครื่องบังให้กับวิหารหลวงพ่อทอง วิหารหลวงพ่อทองสีขาวเนี่ยเอาคุณโยมก่อนจะไปโยมจอดก่อนเนี่ย โยมจอดก่อนแล้วเลี้ยวมาตรงนี้สักนิดหนึ่งนั่นแหละสีดำเข้ามาหาอาตมาหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ถอยฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่งเนี่ยเข้ามาจอดตรงนี้มาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องเครื่องมุงวิหารหลวงพ่อทองกันทุกคนเลยมาทางนี้ เอาสาธุไอ้กระโปรงสวย โอ้ยมันน่ารักมากเลยกระโปรงสวย มาจากไหนเนี่ยคุณโยมแม่ อ๋อเจ้าของเสียรังสิตนี่เองนึกว่าใครที่ไหน แล้วเองอธิษฐานว่าไงนักเรียนอนุบาล3อธิษฐานให้แม่เพิ่มค่าขนม ดีมากเลย คนนี้มันกระโปรงสวยมากเลยไอ้ตัวเล็กนี่เรามาทางนี้มานั่ง เกรงใจให้มันอยู่ลมเย็นๆเพราะมันจะร้อนเดี๋ยวมันจะร้อง นะลูกสาวมาจากไหนเนี่ยลูกเอ้ย หรือมาชุดเดียวกันตรงนั้น เหรอโอสาธุ
เจ้ากรรมนายเวร
วางไว้เดี๋ยวพระท่านแลกให้อาจารย์ป้อมแลกหน่อย ของแม่น้อยจะได้ทำอย่างอื่นอีกโยม เราจะยกช่อฟ้า วิหารเอาแบงค์ร้อย500ทำ500เอาแบงค์ร้อย500ด้วย เราจะยกวิหารหลวงพ่อทองวิหารหลวงพ่อทองจะยกช่อฟ้าในวันที่14 เมษาพร้อมกัน3ช่อช่อที่4ช่อที่ 3ช่อที่4ช่อที่5เดี๋ยวปิวอยู่ ตั้งวันนี้ เอาเจริญพร3 4นี่ เจ้าของเสียรัง